ผีปอบบ้านหนองฮี เมื่อหลายสิบปีก่อน ที่บ้านหนองฮี อำเภอเล็กๆ ในอีสาน มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า บ้านนั้นมีคนตายบ่อย โดยเฉพาะเวลากลางคืน มักจะมีคนป่วยตายอย่างกะทันหัน คืนหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อคำผาง เดินกลับจากงานบุญบั้งไฟ พอผ่านป่าข้างวัด เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ แผ่วๆ ลอยมากับลม ฮิฮิฮิ เนื้อน้องหอมแท้เด้อ เขาขนลุกซู่ รีบเดินเร็วขึ้น แต่ยิ่งเดินเสียงก็ยิ่งใกล้ จนเขาเหลียวไปเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ผิวซีด ตาแดงกล่ำ กำลังก้มๆ เงยๆ อยู่ข้างศาลร้าง คำผางใจสั่น มือสั่น ก้าวแทบไม่ออก แล้วจู่ๆ ร่างนั้นก็หันมามองเต็มตา ปากเต็มไปด้วยเลือด แล้วแสยะยิ้ม คำผางตกใจสุดขีด วิ่งไม่คิดชีวิตจนถึงหมู่บ้าน เล่าให้ผู้เฒ่าในหมู่บ้านฟัง ผู้เฒ่าจึงพากันออกมาส่องหาด้วยตะเกียง พบว่าในศาลร้างมีร่างวัวที่ตายใหม่ ถูกควักตับควักไส้หายไป ชาวบ้านเชื่อกันว่าที่เห็นนั้นคือผีปอบที่ออกหากินอยู่ละแวกนั้นนั่นเอง และตั้งแต่นั้นมา เวลาใครต้องเดินผ่านป่าหลังวัด ก็ไม่มีใครกล้าไปเพียงลำพังอีกเลย